สีที่ทุกคนรอคอยใบยาวสีเขียว สีแดง และใบสั้น 5 สี กระเป๋าสตางค์จะเข้ามาใหม่อีกรอบหนึ่งประมาณปลายเดือนสิงหาคมนี้นะคะ ช่วงนี้กระเป๋าหลายรุ่นหลายสีหมดไปแล้ว บางรุ่นบางสีก็เหลือ 2 ใบ 3 ใบ 5 ใบ หลายคนใช้แล้วถูกหวยบ่อยขึ้น การเงินคล่องตัวดีขึ้น ซื้อซ้ำบอกต่อเยอะมากๆ พินต้องขอบคุณลูกค้ามากๆเลยนะคะ ช่วงนี้พินขออนุญาตจัดส่วนลดกระเป๋าสตางค์รุ่นนี้ค่ะ ซึ่งเป็นกระเป๋าสตางค์ที่ใส่โทรศัพท์มือถือได้ เป็น crossbody ได้คาดเอวคาดอกได้ เป็นรุ่นที่พินนำมาจัดส่วนลดเยอะที่สุด พอดีตอนนี้กระเป๋าสตางค์หลายรุ่นไม่มีแล้วนะคะ ก็เลยขออนุญาตจัดส่วนลดรุ่นนี้เป็นพิเศษเลยนะคะ ซึ่งราคานี้นะคะ ถ้ากระเป๋าสตางค์ใบยาวและใบสั้นเข้ามานะคะ ราคานี้ก็จะปรับขึ้นเรื่อยๆ ใครสนใจกระเป๋าสตางค์รุ่นนี้แนะนำเลยค่ะ คุ้มค่าในราคาที่หลายคนพอใจมากๆเลยนะคะ สนใจเข้าไปสั่งได้ในตะกร้าของคลิปก่อนหน้านี้ หรือคลิปถัดไปนะคะ